สวัสดีค่ะ คือวันนี้มาดามตงจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ เล่าถึงเรื่องเหตุผลทำไมถึง ทำศัลยกรรม ค่ะ ก็คือมาดามตงทำ ทำตาสองชั้น ก่อนหน้านี้ก็เคยมีทำเลเซอร์ตามา เพราะว่าเป็นคนสายตาสั้น ก็เลเซอร์ไปเพื่อให้หายไม่ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะว่าใส่แว่นแล้วไม่สะดวก แต่พอตอนนี้อายุมาก กลายเป็นสายตายาว ก็ต้องใส่แว่นอยู่ดี แต่ก็ได้ใส่แว่นเฉพาะตอนที่เรามองอะไรใกล้ๆ อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดีกว่า นะคะ อันนี้ อืม เหตุผล ของมาดามตงทำไมมาดามตงถึงทำตาสองชั้น เหตุมันก็มาจากว่า คือ อาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้อตาของเราอ่อนแอ มันเป็นโรคเหมือนโรคยอดฮิตตอนนี้ค่ะ ก็คือ เปลือกตาเราเนี่ย มันจะมาปก ปกเลยอะ คุมตา ไปครึ่งหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกเรามองไม่ค่อยชัด เหมือนคนที่ตื่นนอนแล้ว เหมือนไม่ตื่นนอนสักทีอะค่ะ ก็เลยว่า มันต้องแก้ปัญหา เพราะว่ามัน มันเป็น เอ่อ เป็นปัญหาในการดำรงชีวิตแล้ว คือมองอะไรก็ต้องเพ่ง ก็ต้อง ก็ต้องเหลือกตาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยมองดูว่าก็เสียบุคลิกภาพ ก็ต้องทำดีกว่า พอทำตาสองชั้นเนี่ยมัน มันได้ประโยชน์ด้วย ก็คือว่า เราก็สวยขึ้นนิดนึง <laughs> แล้วก็สวยขึ้นด้วย แล้วก็คือเราตัด เรา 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 เราทำตาสองชั้นแบบตัดเปลือกตาออกไป กรีดเปลือกตาออกไป ด้วย เพราะว่าหนังตาเราเยอะ นะคะ ค่ะ แล้วตาเรา คุณหมอบอกว่าตาเราเหลา ก็คือจะทำได้ประมาณนี้ แล้วก็โอเคแล้ว แค่นี้เราก็สวยแล้ว คือพอแล้ว ก็คือแก้ปัญหาไม่ให้ตามา เปลือกตามาปกตาเราก็พอแล้ว แต่นี้มันดีขึ้นมาเลยก็คือ มันดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่าทำให้ ให้หน้าเรามัน มันคมขึ้น มันเป็น มันมีรูปแบบ ขึ้น ตอนแรกก่อนทำเราก็กลัวว่าเราเป็นคนจีน คือเราจะอนุรักษ์ไว้เนาะ ว่าเราจะเป็นอาหมวย แต่ทำมามันก็ยังเป็นอาหมวยอยู่ ก็โอเคเลย ได้ตาม ตาม ตามที่เราต้องการนะคะ คือมาดามตรงไปทำตาสองชั้นเมื่อปีที่แล้ว กรกฎาปีที่แล้ว ก็มาอัปเดตให้ดูว่านี่ก็จะครบหนึ่งปีแล้ว ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ ก็เข้าที่แล้วสวยเลย มีสองชั้น เอ่อ เราไปทำ เอ่อ ตอนทำอะค่ะ วันแรกเราก็ดำเนินชีวิตได้ปกติเลย ไปงานได้ ไปงานแต่ง <laughs> ไปงานอะไรได้เลยค่ะ แล้วก็เจ็ดวันน่ะเขาจะบวมช้ำนิดนึง พอสิบวันขึ้นไปก็โอเค เราจำได้ว่าพอครบเดือนน่ะ เราก็ไปงานแต่งอีกงานหนึ่งของหลาน ก็โอเคเลย ก็ตาก็เข้าที่แล้วแต่ก็ยังไม่ ไม่ชัดเจนเรื่อง เรื่องชั้นเท่าไหร่ แต่ก็ออกเป็นสองชั้นแล้วนะคะ ก็นี่ก็เขาบอกว่าเขาการันตีครบหนึ่งเดือนน่ะ เข้าที่สามเดือนเป็นปกติ แต่ก็เป็นปกติจริงๆนะคะ ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สามเดือนแล้ว แล้วจนถึงวันนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ก็จะครบหนึ่งปีแล้ว เราจะไปประเทศไทยอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้ก็คือทุกอย่างโอเคหมด มีความสุขมากค่ะ อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำและแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำตาเนี่ย คือการจะศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่เราเน้นที่สถานที่ที่ทำให้เราอะ เราต้องมั่นใจแล้วก็เชื่อใจได้พอสมควรนะคะ เราไม่เน้นแบบถูก แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีไม่มีอะไรรับรองการันตีได้ แต่ที่มาดามตรงไปทำเนี่ยก็คือจ่าย สามหมื่น กว่าบาท แต่เขาการันตีว่าโอเค แต่ทีนี้ว่าการการันตีของเขาเนี่ย เขาก็จะมีแบบเหมือนประมาณว่าโฆษณาของเขาว่าเออเพิ่มอีกไหมหนึ่งหมื่นแล้วจะเป๊ะเลย คือเรามองดูว่าเอ้ยถ้าเรามาเลือกโรงพยาบาล หรือสถานที่ดีๆแล้วเนี่ย เราก็มั่นใจว่าเออมันจ่ายแพงแล้ว มันก็น่าจะเป๊ะ แต่เราก็ไม่เลือกจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเพื่อจะเป๊ะ แต่มันก็เป๊ะอยู่แล้ว มันเป๊ะมากกว่านี้คงไม่ได้อะค่ะ คือมันก็เป็นแผนการตลาดของเขาอะแหละเนาะ แต่พอนี้เราทำออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเราพอใจ แล้วเราก็เลือกสถานที่ที่เรามั่นใจ ปกติก็จะไม่ค่อยค่อยมั่นใจในการทำศัลยกรรมเท่าไหร่กลัวเอฟเฟกต์ อันนี้ว่าพอทำมาแล้วก็โอเคดีเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเราไปทำที่ไหนก็ก็สอบถามมาได้นะคะ แสดงความคิดเห็นมาได้ แต่เราเราคงไม่บอกตอนนี้ มันเป็นการโฆษณาให้เขาไปนะคะ ค่ะ ก็คือตอนแรกก็ขาดความมั่นใจนิดนึงที่จะไม่ไปทำ เอ่ แต่เรามองดูแล้วถ้าไม่ทำมันจะเป็นปัญหากับ กับการดำรงชีวิตของเรา ก็เลยตัดสินใจไปทำ ทำออกมาแล้วก็ดี แล้วสวยด้วย แล้วก็มีความสุข ทำไปเถอะค่ะ ถ้าเกิดเรามีความสุขในการทำ เราพอมีปัจจัย พอมีเอ่อ แรงสนับสนุน มีงบประมาณ ก็ทำไปเพื่อ ให้ชีวิตเราอ่ะ มันมันมัน มันสดชื่นแจ่มใสขึ้น การดำรงชีวิตดีขึ้น ก็โอเคนะคะ และอีกอย่างหนึ่งว่าอายุมากแล้ว คิดอยากจะทำอะไรก็ทำ ถ้าทำแล้ว แล้วมีประโยชน์กับตัวเรา ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ถือว่า ทำให้ชีวิตในในในวัย สูงอายุน่ะ เรามีความสุขนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ต้องเสียดายตังค์ ถ้าเรายังมีโอกาสได้ทำก็ทำเถอะค่ะ แล้วก็ ทำให้ชีวิตเราชีวิตประจำวันเราอะมันดีขึ้นมา มันสดใสขึ้นมาอีก แล้วก็อย่างหนึ่งคนรอบข้างเราก็ ก็ได้มีความสุขไปด้วยที่เห็นเรามีความสุข นะคะ ค่ะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรม มันมีความจำเป็น จำเป็นแล้วก็ เพื่อสิ่งนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา สุขภาพจิตสุขภาพกายนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่มาติดตามรับชม ข้อมูลของมาดามตงนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะ แชร์ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>